สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 094-4353584 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องปั่นน้ำแข็งเกล็ดหิมะนะครับ ปั่นน้ำจิ้ม จิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มหมูกระทะนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานสแตนเลสทั้งตัวนะครับ ขาก็เป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับ ก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องของการที่เปียกแล้วเช็ดไม่แห้งเป็นสนิมนะครับ แต่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับตัวที่เป็นขาเหล็ก นี่นะครับ ในนี้ใช้เป็นนานๆเนี่ยเราก็พ่นสีมาหลายชั้นในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าใช้เป็นนานๆยังไงก็สนิมมันก็คู่กับเหล็กอยู่แล้วเนาะเป็นเรื่องปกติ นี่ครับ แต่ถ้าท่านอยากจะหมดความกังวลนะครับ จัดเป็นตัวนี้ครับสแตนเลสทั้งตัว ตัวนี้เป็นตัวอย่าง 16 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะราคา 29,000 บาทแบบไม่มีมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ร้านเราก็มีให้เลือกนะครับ มอเตอร์ไทยกับมอเตอร์มิตซู มอเตอร์ไทยเราจะใช้ยี่ห้อไพโอเนียนะครับ นี่นะครับ งานดีๆงานเนียนๆแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ หรือโทร 0816346561 094-4353584 นะครับ ID Line จะอยู่ใต้คำอธิบายนะครับ หรือนะครับใครสะดวกจดได้เลยนะครับ @HWL2568C นะครับ H คือ how นะครับ @HWL2568C นะครับ ขอบคุณครับ